สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับมื้อนี้ผมว่าจะพาทุกท่านมาหาอยู่หากินเนาะครับ มากับน้องแพรวครับ
ค่ะ
<laughs> มื้อนี้เขาจะมาเฮ็ดหยัง
มาหว่านแหจ้า
น้องแพรวจะหว่านแม่นบ่
บ่ มาหาแนวไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแลงจ้า
<laughs> ครับ <laughs> มื้อนี้พาพี่น้องมาหว่านแหเนาะครับ อยู่ห้วยเนาะครับ อยู่ห้วย บ่แม่นห้วยสงครามเนาะครับพี่น้องห้วยสายนี้ไหลไปแม่น้ำสงครามเนาะ ลองมือครับ น้ำกำลังแห้งๆนะครับ พี่น้องบ่ว่าบ่แม่นแห้งแล้วนะครับ ผมก็บ่ทันได้ลองลงเบิ่งอยู่
ท่วมหัวอยู่เด้อเด้อ
<laughs> อาจจะประมาณเพียงแอวนี่แหละครับ มากับน้องแพรว <laughs> สองคนเลยมื้อนี้ เพิ่นหาได้ปลาไปอยู่ไปกินแลงเนาะครับ ได้หยังก็เอาไปแล้วครับเฮามาหาอยู่หากิน ได้หอยก็เอาหอย ได้ปลาก็เอาปลา
เอาเบิดซุอย่างจ้า
<laughs> โอ้ตัวอย่างเนาะ
พอจะได้แนวไปเฮ็ดอยู่กินแลง
ครับ ไปครับพี่น้อง ไปลุยนำกัน
พี่ตุ้มเตรียมพร้อมแล้วจ้า ชวนมาแต่เช้า บ่มาหนาวว่าซั่น <laughs>
คันแม่นของน้องแพรวต้องลงนะ
ห่วย
แพรวต้องลงงุ้มซอยอ้ายนะ หนาวผู้เดียวบ่ยอมนี่
เอาจัดไปสั่น อื้อ
พี่น้อง เสือกก็บ่มี
เสื้อก็บ่มีจ้า
โอ้บ่เลิกดอกครับ น้อยเดียว
เลิกบ่ เสิร์ฟเสิร์ฟเบิ่งจ้าบาทแรก
มาแรกเข้าเหมือนเจ้าของ
ตอก็คงจะหลายอยู่แหล้วเนาะเฮ้อไม้ไผ่ไม้หยัง เพิ่นถิ่มลง
ของอย่างแค่
หมดเลย
มีลงแล้วครับพี่น้อง เย็น
ลงโลดได้ลงแล้ว หว่านแหบ่ลงน้ำสิหว่านจั่งใดเนาะ
โอ้ตื่นเลย
เอ้า ตรงกลางเพียงหัวเข่า
เลิกของตื่น อย่าไรดิ
อืมปุ่นน่ะไม้อะ
อย่ากับไม่ว่าต้องห่วงพี่น้อง
เฮ้อสุดยอดเลยจ้ะ ไม้นี่บ่ต้องห่วง
ต้องมีเลิกด้วย
มื้อนั้นเลิกบ่
เกี่ยวเนี่ย
ระวังระวัง บาดแรกแหกมานบ่
โอ้ยสงสัยอีกยากอยู่ครับพี่น้องคือหลายบท บาทแรกเข้าก็ได้ กูด่า
ฟาด
ล่าวขึ้นล่าวขึ้นเว้ย
ล้างเอาพี่ล้างเอาพี่สิปลดซอย
น้ำเย็นจะได้ ว่ามันพื้นเรียบๆบ่แม่นตัวนี้
มีแต่ไม้
ติดปลาปลาก็ออกครับนี่
มีแต่ไม้
มันจะไม่เขาเอาไม่ออกหาไม่
ปลาเฮาค่อนข้างที่จะเงียบเลยล่ะ
มีปลาไหลบ่วะ เสิร์ฟเสิร์ฟพี่น้องปลาแรก
<laughs> บาสองก็เสิร์ฟอีกบ่ บาสามก็เสิร์ฟบ่ <laughs> บาสี่เมียเฮียน
ก็ต้องจอบบอลหน่อยดิน้องแพ้ว
วานแนะนำเลยบ่ <laughs> มึงได้เลิกเขาก็อย่าลงไป
เที่ยงเจ้าเลยนะ
โอ้สวยสวย
ความห้วย ว่าปลาบ่มี
น้ำใสกิ๊ก มีบ่มีเดี๋ยวเรามาลุ้นกันจ้า รอบนี้เอาแท้บ่นี่
แท้บ่แท้นะครับพี่น้องเห็นปลามันจังมาแท้
<laughs>
โอ้เห็นปลาแท้มันได้ได้
จังสี่ก็ได้เนาะ
จะเพอครับ ในน้ำเนาะมองไม่เห็น ข้าวอย่างเดียวห้อง
<laughs>
อันนี้เด็ก
เนี่ยอยู่ในน้ำเราก็แนมบ่เห็น
จะงุ่มหอยกินเนาะน้องแพ้ว
<laughs> จัดการเลย
เราไปได้งุ่มหอยกินนะครับ
ก้อยหอยไป
มันก็รีบไป
โอ้ยคิดแล้วก็อยากจ้าน้ำลายแตกเลย
จะเฮอน้องแพ้วอย่างรูปบัตร
อืม ลายคักบ่ ปาด ปาดเต็มเลยจ้า
ถ้าเฮอครับแถวว่าลงเนาะ
คงจะวานบ่ได้แล้วล่ะนี่
สงสัยสิได้งุ้มหอยอะไร
เออหลายคักจ้า ว่าแม่นสิลากปลาขึ้นตะฟังลากเหือขึ้นตะฟังตัวนี้
ปลาไม่ปลาไม่
เลี้ยวง่ายบ่น้อพี่เฮาเฮา
นี่ปลาไหม
ใส่ เอ้า
ว่ามันบ่ได้ปลาพี่น้อง
โอ้ยได้ปลาเสยจ้า
นี่ยังหน่อยตัวนึงแล้วครับ
ตัวใหญ่บ่
นี่ปลาขาว เฮ้ยมีความหวังแล้วครับเข้า
โอ้มีความหวังแล้ว ความหวังน้อยๆ โอ้
ปลากระสูบบุญนี่ว่าแม่น ขาวอย่างบุ ผมมีความหวังแล้วพี่น้องในตัวนึงแล้ว
ตัวแรกแหกมานจ้า
แล้วมาใส่น้องแพ้ว
เอาแท้แล้วเป็นบ้านี่
มาแช่แล้วบัดนี้
โอ้ <laughs> ปลาตัวแรกเขาจ้า พี่ตุ้มมีกำลังใจขึ้นมาแล้วหน่อยนึง
อีอยู่นี่เลยแหละ
<laughs> ยืนยิ้มปุยปุยอยู่พุ่น <laughs> บาทสองได้แล้วบาทสามก็ต้องได้
ต้อง ไงมองไปเรื่อยๆ
จ้า กลัวจะไล่แหแล้วเนาะจ้าใส่เวลาโดนเติบ ใหม่ลายคัก
แค่ดังเดียวครับทีมงานมามานํ ทีมงานใหญ่ธุระ
<laughs> ทีมงาน แยกย้ายทำหน้าที่ของเจ้าของ เปลี่ยนมองไปเรื่อยๆนะจ้า เทียปลาเขาตื่นปลาเขาใหญ่มองนี้ อันเด้บ่อนแล้ว
ให้หยาเนี่ย
<laughs> ไผ่หญ้าหรือหรือตอไม้
รอไม่
โอ้ทางนั้นตอบ่หลาย
ยังขับไม่ได้ปะวะ
ลองมองดู
นี่ยังขับไม่ได้
เฮ็ดหยัง หาหัวเอียน <laughs> จกทั่วที่ทั่วแดนเด้อ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนหม่องไปเรื่อยๆจ้า ลอยจอบลอย <laughs> จอบปลาบ่อน ฮันเด้ฮันเด้พี่ เอาเอาเร็ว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  เออ เอาเอาเร็ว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  เออ โอ้
ท่านมาน้องพี่น้องเอ้ย
อยู่บ่ ข้าแต่ย่างหลาย <laughs> ว้าตัวใหญ่เติบจ้า
โอ้บอนบักแข้งเลย บอนบักแข้งเนาะน้องแพ้ว อยู่บ่เนาะ
เห็นแต่ขีบหลังเขานั่นแล้ว
ข้าตายางไม่ผมมาครับท่านมาพูดนี่
เอาลุ่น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  บ่อนใส่ต่อหน้าต่อตาเลยจ้า
โอ้ไม่บักแค่
กลัวไม่ปลากะสิ หลุดออก
แม่นออกเด้บัด
จากแหไปแล้วล่ะติ
พ่อแม่นเขาบ่วนนี่ไม่
เขาก็บ่อนนั่นล่ะบ้านเดี๋ยวบ้านลงอยู่
บ่อนอยู่นี่ไม่
เปิด
โอ้อยู่พี่น้อง
อู้อยู่บ่อยู่บ่
โอ้มันแล้วน้องเพียว
ใส่จับคอไว้จับคอไว้ จับคอไว้ จับคอไว้ <laughs>
อู้หลายอยู่ครับ
ปอด
สองตัวมันแล้วน้องเพียวมันแล้วโห
หมานแล้วจ้า
โอ้ยนี่ไหนบัด
โอ้ไม่พี่เห็นน้องมาใกล้ๆเป็นยังไงโอ้ หางแดงมาเลยจ้า
เฮ้อขึ้นกัน
คุณน่ะโดดดงเด้งดงเด้งอยู่ โอ้ปลาเขาจ้า
ปลากระสูบสองตัวพี่น้อง
มานมานมาน
บ่อนใส่คักแม่นบ่อนใส่แน่อู้นี่อยู่นอก เฮีย ตอนสิบ่ได้
เอือบ โอ้ มานคักมานแน่จ้าบาทเดียว
ค่าไอ้นั่นเนาะครับพี่น้อง ค่าเหือไผ่เออเหืออันนี้ เหือหยังบ่
เฮ้ไม่
มันจะบ่อยู่
อู้หมกหอยจูบก็มีแต่น้อยใหญ่ๆ
สองแต้มเฮาสามแต้มอืม
รอบเดียว
ไม่ได้กินแรงแล้วครับพี่น้อง
รอบเดียวคุ้มเลยจ้า
มันมันมัน จอบจอบบอลเฮา
โอ้มานแต่นอเสียนตุ้ม
<laughs>
เห็นแล้ว
อย่าให้น้องแพ้ววัน
อ๋อถ่ายอยู่หันว่าได้กินดอก
โอ้ยเมื่อกี้คันแม่นมาท่านช่วงจังหวะเขาบอลดีๆเนาะครับ ก็สิอาจจะได้ตัวใหญ่ จอบเอาอีกเฮา
ข้าแต่ยางอยู่เด้
ถ้าได้ยางง่ายมันนี่แหละ
ข้าแต่ยางอยู่ข้าแต่ใหญ่ก็เลย วานบ่ทันเนาะจ้ะมาเป็นหยัง
วันมาท่าน
ซ้ำนี้เฮากับมานแล้ว เดี๋ยวนี้กินแล้งเลยจ้ะ โอ้ คิดเมนูไว้ในใจแล้ว <laughs>
<laughs>
หิวข้าวบ่
หอยกับบ่มีเนาะครับมาให้น้องแพ้วย่างกินถ่า
<laughs> นี่ก็หอยจูบเนาะหอยหอยเชอรี่บ่มีจ้ะบ่ค่อยเห็น เดี๋ยวให้พี่ตุ้ม เคลียร์แหแป๊บนึงจ้ะ ใส่เวลาเนี่ยจักหน่อยเนาะ อืออือ อู้ อืออือ อู้
มาหยัง
ปอด
อยู่พี่น้องอยู่แต่บ่รู้ว่าสิ ติดเข้า
อู้บอนคักบอนแน่เลยจ้ะ
บนใส่หนาเลย
บอนใส่หนาแต่ว่าบอนบ่ได้บอนใส่หนากล้องเนาะบอนใส่หนาแพ้วอยู่ทางข้างนะจ้ะพี่ตุ่มก็เลยวานมาทางนี้ ปอดขึ้นคักขึ้นแน่
มาหยัง
ปลาลายอยู่จ้ะ ว่าแต่เฮาสิเอาได้บ่แค่นั้นแหละ
ให้อยู่บ่มีเออ แต่บ่มีเฮือเนี่ยสบายโอ้ตามอยู่น้องแพ้ว
ตำยัง
ตามเข้าแหอยู่
ตำเฮือบ่ <laughs>
ปึ๊ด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 อยู่เด้
โอ้หมานบ่หมานหมานบ่หมาน
โอ้เดี๋ยวบ่อยู่เด้อ
อยู่บ่
บ่อยู่เลยครับพี่น้อง
โอ้
ปลาคอพ่อน้องแพ้ว
เอาบ่ทันเลยจ้ะ
บ่ทันบ่ทัน บ่อนบักย่างแห้งเนาะ บ่หยังเฮาบ่หยัง
เอาไหมจ้าเอาไหม ปลาลอยไปลอยมาอยู่นี่ หลายเติบอยู่จ้ะ เมื่อกี้เฮาพลาดไปเนาะจ้าเอาบ่ทันเลย บ่อนแห้งคัก
มันบ่ทันป่า
<laughs> พี่ตุ่มวานบ่ทันปลาบ่เป็นหยังจ้า
ไม่ไม่
แก้มือใหม่ ตราบใดที่เฮายังอยู่นี่เฮาต้องเอาให้ได้จ้า <laughs> สู้ๆเด้อพี่
สู้สู้ ยังไม่กินได้เหรอ ลักไปบอลทั้งหมด
อืม
ข้าหยาลงไปเมื่อกี้
เก็บมันหัวซักลงน้ำเนาะ อันนี้บ้านแบบบ่บ่อนจ้า เอาแท้บ่นี่
แพ้ นะเธอไพ่ขึ้นมาเหรอ
<laughs> ปาด
เธอไพ่ขึ้นมาเลยมาแค่
แท้แท้ของแท้แล้วนั่น
โอ้ รอบนี้คืออยู่บ่คือพี่น้องเธอไพ่หลาย
ดุกดิกดุกดิกวะ
ลูกดิกจะงาไหม
<laughs> ปาด ไม่เฮาแม่ โอ้
ไม่ไรเหี่ยบ่ลง สาบันโซ่แล้ว
เย็นเย็นเด้อ
สาเหตุกันเลย ตามฟังเลย
<laughs>
แย่กันเลย
แหแย่หลาย เป็นจั่งใดเฮารอบนี้ เจ็บดากบ่ล่ะ เล่นสไลเดอร์ <laughs> เป็นจั่งใดคือบ่
ต้องติดใหม่อีก ไม่หลาย
ไม่หลายเนาะจ้ะ เราต้องทำใจแหน่จักหน่อย ป๊าด ป๊าดติดต่อเขาเลย
ไม่เป็นก่อเลย
เปลี่ยนมุมไปอีกแล้วจ้าปลาไปขึ้นอยู่ข้างหลัง โอ้บ้านสวยแต่ว่า
มีตัวบ่เฮา
มีบ่มีบ่ ลุ่นไปน้ำกันจ้า <laughs>
มันมีแต่ป่าไม้ตัว
หลายปวดแล้วปลาไม้ มีติงบ่ขยับขยื่นบ่ มีขยับขยื่นบ่
มีตึกตึกตักตัก
<laughs>
มีแต่ปุกปุกปักปัก
ป๊าด วานรอบใดกับมานรอบนั่นเนาะจ้ะ มานเฮอะ
มีแรงจ้ะ เอาละเนาะครับ
พอละบ่
มาแล้วเฮามันก็กินแล้วละ
<laughs>
ปลาสามสี่ตัวก็ถือว่าพออยู่พอกินแล้วครับพี่น้อง
จ้า เฮาได้แนวกินแลงแล้วละบัดนี้ <laughs>
<laughs> ได้แนวไปเฮ็ดเมนูแล้วครับ
ซ้ำนี่ก็เอาละจ้า
เอาพออยู่พอกินเนาะครับพี่น้องบ่ต้องเอาหลายหรอก
อยู่กันสองคน
สองคนหนึ่ง
มาเบิ่งปลาน้ำกันจ้า
ครับ
ที่พี่ตุ่มว่านได้ นี่เนาะจ้าปลาเฮาโอ้ยได้มาหอยน้ำสองหน่วย ซ้ำนี่ก็ถือว่าได้อยู่ได้กินแล้วเนาะจ้าแล้วแลงแล้วล่ะอยู่กันสองคน ซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วล่ะจ้า บัดที่นี่สิกลับบ้านได้บัดนี้ไปเฮ็ดแนวกิน <laughs> ไปพ้อกันอยู่บ้านเนาะจ้า
หอมปอมเฮาครับ กำลังงามเลย ฝีมือน้องแพรว
กินกับ แปะซาเนาะคือสิคักจ้า
<laughs>
<laughs>
ปลอดสารนะครับ
สดๆจากสวน ผักสลัดนะจ้า ผักสลัดอ่อนๆจ้ากำลังแซ่บเลย กินกับหยังก็แซ่บกำลังหวาน
เนื้อปลาที่เราได้มาเนาะครับ มื้อนี้น้องแพรวว่าจะจัดเมนูลาบเนาะครับ เดี๋ยวเราจะรวน เนื้อปลาเราเนาะครับ ใส่เกลือนำเนาะ รวนไปพร้อมเกลือเลยครับ เขาจังจะบ่คาวเนาะครับ ปลาเราสุกแล้วเนาะครับ มาครับบัดนี้เรามาปรุง น้องแพรวเฮ็ดสูตรใดน้อ
สูตรแพรวเลยจ้า
<laughs> เปรี้ยวหวานเค็ม
พริกผงลงไปเลย
ผู้ใดมักเผ็ดก็จัดลงไปเต็มเหนียวเลยครับ ข้าวคั่วใส่หลาย
ข้าวคั่วจ้า
แซ่บหลายเนาะครับ
ข้าวคั่วหอมเนาะ ผงนัว
อืม
มะนาวจ้า
เสียดายเราบ่ได้ก้อยใส่มดแดงนะครับ ปล่อยไว้นะครับมดแดงเอาไว้ให้เขาไข่เนาะใกล้จะถึงฤดูกาลแล้ว <laughs>
ไปแย่ไข่มดแดงบ่
ไปแย่ไข่มดแดง จะได้กินไข่มดแดงแล้วนะเฮาบัดนี้
อืม
นั่งอยู่นี่ก็หอมแล้วครับพี่น้อง ลาบปลาเฮา
เปิด
บ่แม่นน้อยเด้อนี่ปลาสองตัวสามตัว
สี่ตัว
<laughs>
<laughs> พี่กินได้บ่เนาะแดงจึ่งครึ่งแท้
ไหน เอาปานอ้ายกินเผ็ดบ่ได้เว้ย <laughs> ต้นหอมเฮาครับ จากสวน มีเท่าใดใส่ลงไปเลยน้องแพรว อืม เรียบร้อยครับ น้องแพรวซิมเบิ่งดู นัวไป
เดี๋ยว
เป็นจั่งใด
อืม
พอดีแล้ว
สุดยอดเลยจ้า
ไปครับบัดนี้พี่น้องไปอยู่ไปกินนำกัน เรียบร้อยครับ เมนูเฮา ลาบปลา ลาบปลากระสูบนะครับ ฝีมือน้องแพรว
ฝีมือพี่นั่นล่ะ คันพี่บ้านบ่ได้ก็บ่ได้กิน
<laughs> บ่
<laughs>
ฝีมือการเฮ็ดของน้องแพรว <laughs> มาครับ กินข้าวแลงนำกันเนาะ ช่วงแลงๆ พระอาทิตย์กำลังตกดิน
มาเด้อจ้า กินข้าวแลงนำกันจ้า
<laughs>
อยู่หม้องเก่าคือเก่า
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละครับ มื้อนี้ผักเฮาก็หลากหลายนะครับ ต้นหอม หอม อิหยังล่ะน้องแพรว
หอมป้อม
<laughs> หอมป้อม <laughs> กับสลัดนะครับ สลัด
สลัด
น้อยๆน้องแพรวหว่านไว้ หลายเฮาก็แบ่งๆมากินนะครับ เพราะว่าเขาแหย่กัน <laughs> กับเมนูขาดบ่ได้ครับ แซ่บๆเฮามื้อนี้ โอ้ ลาบปลาครับพี่น้อง
ขออนุญาตซิมก่อน
หืม จัดไปเลยน้องแพรว แสงเริ่มหมดแล้ว
ขาด
<laughs>
ขาดแต่ลูกโดดเนาะ
ขาดแต่ลูกโดด ลูกโดดเฮาบ่ทันได้ไง
มาเด้อจ้า สุผู้สุคน กินข้าวนำกัน ลาบปลาแซ่บๆจ้า
อีสานบ้านเฮาบ่เคยแล้งครับ ว่าแต่เฮาอยากกินอิหยังเนาะครับพี่น้อง
อืม
ตั้งใจไปหาอิหยังก็ได้อันนั้นครับ <laughs>
สุดยอดเลยจ้า
อืม เป็นตาแซ่บแท้วะ อันนี้สลัดเฮา
ผักหวานหวาน
จัดสีค่ำๆลงมาจักหน่อยนะครับพี่น้อง แสงเริ่มหมด <laughs> ซิมลาบปลาน้องแพรวกันครับ คุยเอาคำยังไงเลยน้องแพรว
จัดไปเลยจ้า
อืม
อืม
สุดยอดครับ <laughs>
<laughs> แซ่บบ่
อืม
อืม
ครับ <laughs>
<laughs>